ต้องขอขอบคุณพี่มากเลยนะจ๊ะ
โป๊แตก
จะพาไปกินอะไรเนี่ย หอยทอด
ฉันไม่เลี้ยงหรอกพี่ต้องเลี้ยงฉัน
จะเลี้ยงไงแล้วเป็นคนจน
ฉันก็จนเหมือนกัน
ลืมไปเลยว่าก็อยู่ในซ่องโจรทั้งคู่เนาะ
คือว่าฉันมีชื่อว่าชบานะจ๊ะ
อ๋อยินดีที่รู้จักนะชบา
ยินดี
แค่จับมือ มึงพูดอะไรอ่ะ
พี่อยู่ในซ่องโจรฉันฝากพี่ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะ
เอาอะไร เอาอีปากสะท้อนไป เอาอีโนนไป
พี่ก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะพอเข้ามาในซ่องโจรวันแรกพ่อของชบาน่ะเขาก็ให้พี่เป็นหัวหน้าซ่องโจรเลยปรับตัวไม่ทันทั้งที่ก่อนหน้านี้นะพี่ก็เป็นแค่ทหารเลี้ยงม้าธรรมดาคนหนึ่ง
พี่อัศวินนาจ๊ะไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นพี่ก็ดูแลที่นี่ฉันเชื่อนะว่าความสามารถของพี่เนี่ยต้องเก่งกว่าทุกคนแน่ๆ
จริงเหรอ ชบาคิดแบบนั้นจริงเหรอ
ใช่จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่เนี่ยคงต้องทำให้ดีแล้วล่ะพี่จะทำให้เต็มที่เลยแล้ววันหลังชบากับสบายจะไปที่ไหนเนี่ยก็ต้องรายงานให้พี่รู้รู้หรือเปล่า
ได้สิจ้ะ